คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เปิดหลักสูตรนี้เป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ เรามีอาจารย์ที่มีคุณภาพมาตรฐานในการเรียนการสอนนะคะ เรามีประสบการณ์ในการเรียนการสอนมาเป็นระยะเวลานานนะคะ แล้วก็ทราบดีว่าความต้องการของประเทศเนี่ยต้องการพยาบาลอาชีวนามัยจบไปทางด้านนี้โดยเฉพาะเพื่อที่จะไปดูแลสุขภาพคนทำงาน เพราะฉะนั้นการปรับปรุงของเราเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของตอบสนองความต้องการของประเทศชาติที่จะใช้พยาบาลทางด้านนี้ในการดูแลสุขภาพคนทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเราจะได้รับการเรียนการสอนที่จัดเป็นรูปแบบมาตรฐานที่ครบนะคะ คุณภาพตามที่สภาการพยาบาลนะคะกำหนดไว้
ก็จะใช้เวลาในการเรียนการสอน 2 ปีค่ะ แล้วคนที่จะมีคุณสมบัติสามารถที่จะเข้าศึกษาได้ ปกติก็จะต้องจบพยาบาลนะคะ ปริญญาตรี แล้วก็มีประสบการณ์อย่างน้อยสัก 1 ปีค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดมีประสบการณ์ในส่วนของงานอาชีวนามัยที่ทำอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะยิ่งดีมากๆ
การจัดการเรียนการสอนของเราก็จะเน้นการจัดการเรียนการสอนทางออนไลน์มากขึ้นนะครับ เพื่อเอื้อให้กับนักศึกษาที่จะมาเรียน ไม่สามารถลาเรียนได้ สามารถเรียนอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงาน ซึ่งอาจารย์ในสาขาวิชาเราก็มีความพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้ และสมรรถนะในเรื่องของการฝึกปฏิบัตินะครับ การพยาบาลเวชปฏิบัติอาชีวนามัย รวมทั้งการทำวิจัยนะครับ
สุขภาพของคนทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นหากบุคลากรด้านสุขภาพมีองค์ความรู้ด้านการพยาบาลอาชีวนามัย ก็จะช่วยผลักดันให้คุณภาพชีวิตของคนทำงาน มีคุณภาพชีวิตที่ดี และก็สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไปได้
หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับพยาบาลทุกท่านเลยค่ะที่อยากพัฒนาความรู้ของตัวเองนะคะโดยเฉพาะเป็นความรู้ที่มันค่อนข้างแตกต่างจากความรู้ที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยบนโรงพยาบาล
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ กลับไปแล้วนะคะ ที่จะทำงานคนเดียวนะคะ เรายังมีเครือข่ายวิชาชีพของเราที่จะช่วยทำงานร่วมกัน แล้วท่านก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างตรงนี้ได้อย่างด้วยความมั่นใจ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
คือเราอยู่สุไหงโกลกก็จริงไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถซูมเรียนกับอาจารย์ได้ค่ะ เป็นรอบๆไปค่ะ
เราสามารถ manage เวลาตัวเราเองได้ว่าเราจะอ่านหนังสือตอนไหน เราเรียนตอนไหนที่อาจารย์แขวนเนื้อหาไว้ให้เราอะนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปตอบตอนไหนก็ได้ แล้วแต่เราว่างแต่ละคนซึ่งการว่างจะไม่เหมือนกันนะคะ มันจะตอบโจทย์ตรงนี้เราได้มากมาย
ปัจจุบันมีคนทำงานมากมาย แต่รู้สึกว่าสาขานี้ยังไม่ค่อยแพร่หลายมากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ศึกษาแล้วก็นำไปใช้นำความรู้ไปใช้ในสถานประกอบการต่างๆ ในการดูแลคนที่ทำงานต่างๆครับ